อ่าเดี๋ยวให้อีกนิดนึงนะสำหรับคนที่มีภาวะเรื่องของดื้ออินซูลินเพราะเวลาที่ร่างกายเราเนี่ยมันตับอ่อนเราอ่ะมันผลิตอินซูลินฮอร์โมนออกมานะเพื่อที่จะเก็บสะสมไขมันแน่นอนว่าเวลาที่เราจัดการภาวะดื้ออินซูลินเนี่ยมันจะทำให้กระบวนการผอมของเรามันเกิดขึ้นถูกไหมไขมันที่สะสมมันก็จะเริ่มแบบถูกเอามาใช้เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือว่า สวัสดีค่ะวันนี้เรามาคุยกันเรื่องของการปรับฮอร์โมนนะคะช่วยในเรื่องของการลดความอ้วนได้ยังไงนะคะหลายคนยังเข้าใจผิดนะหรือแบบอาจจะเข้าใจไม่ไม่ได้ถูกต้องทั้งหมดนะคะว่า ในเรื่องของฮอร์โมนเนี่ยมันจะมีฮอร์โมนหลายตัวนะคะมันไม่ใช่มีแค่เรื่องของฮอร์โมนเพศอย่างเดียวนะคะเวลาเราพูดถึงในเรื่องของการปรับฮอร์โมนเนี่ยทำให้บางทีหลายคนก็จะเผลอคิดไปว่าเอ๊ะมันจะต้องเป็นเรื่องของการปรับฮอร์โมนเกี่ยวกับในเรื่องของวัยทองอย่างเดียวไหมเอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนไหมหรือว่าในผู้ชายเกี่ยวกับพวกเทสโทสเตอโรนอย่างเดียวเลยไหมในความเป็นจริงก็คือไม่ใช่นะคะถึงแม้ว่าฮอร์โมนเกี่ยวกับในเรื่องเพศหรือว่าฮอร์โมนในเรื่องของวัยทองหรือว่าก่อนเข้าสู่วัยทองเนี่ยมันจะเป็นฮอร์โมนที่สำคัญนะแต่ว่ามันจะมีพื้นฐานในเรื่องของการปรับฮอร์โมนมาเป็น step step อันนี้จะเป็นฮอร์โมน hierarchy นะคะก็คือเป็น step ขั้นตอนการปรับฮอร์โมนนะกว่าที่มันจะไปถึงจุดสูงสุดของการปรับฮอร์โมนนั่นก็คือในเรื่องของฮอร์โมนเพศและอันนี้มันเป็นฮอร์โมนส่วนสำคัญที่มันก่อเป็นพีระมิดฮอร์โมนขึ้นมานะจนถึงฮอร์โมนที่เอามาใช้นะคะในรูปของยาเพื่อที่จะลดความอ้วนด้วยวันนี้พูดถึงในเรื่องของตัวฮอร์โมนวันนี้พวกเราเข้าใจแล้วเนาะว่าฮอร์โมนมันไม่ได้มีแค่ในเรื่องของฮอร์โมนเพศอย่างเดียวที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของความอ้วนมันมีฮอร์โมนตัวอื่นที่ให้ดูเมื่อกี้มันจะมีห้า step ใช่ไหมคะแต่ว่ามันจะมีฮอร์โมนอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้แบบเอามาให้พวกเราดูคือมันจะเป็นแบบศัพท์ทางการแพทย์ที่ค่อนข้างยากแล้วก็กลไกมันจะซับซ้อนนิดนึงนะคะแต่ว่ายกตัวอย่างแล้วกันอย่างเช่นฮอร์โมนที่ควบคุมเกี่ยวกับความหิวความอิ่มในร่างกายของเรานะมันจะมีชื่อเรียกแปลกๆในที่เราเอามาใช้ปัจจุบันนี้นะคะหลักๆมันจะมีอยู่ประมาณ ห้าหก ตัวพอมีอยู่ตัวหนึ่งที่พวกเราน่าจะรู้จักเลปตินฮอร์โมนจำได้ไหมซึ่งเลปตินฮอร์โมนมันเป็นฮอร์โมนที่ควบคุมความอิ่มเวลาที่เลปตินฮอร์โมนมันถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยมันจะบอกสมองของเราอ่ะบอกว่าอิ่มได้แล้วจ้าอิ่มได้แล้วจ้าอะไรแบบนี้นะคะแล้วถ้าเกิดว่าร่างกายเรามีภาวะดื้อเลปตินฮอร์โมนแปลว่าอะไรสมองไม่รับรู้ความอิ่มแปลว่าก็กินค่ะเนี่ยเป็นอีกหนึ่งฮอร์โมนที่จะต้องรู้จักและต้องไปแก้ไขมันเกี่ยวกับฮอร์โมนทุกๆตัวที่เกี่ยวกับความอ้วนอ่าเดี๋ยวให้อีกนิดนึงนะสำหรับคนที่มีภาวะเรื่องของดื้ออินซูลินเพราะเวลาที่ร่างกายเราเนี่ยมัน ตับอ่อนเราอ่ะมันผลิตอินซูลินฮอร์โมนออกมานะเพื่อที่จะเก็บสะสมไขมันแน่นอนว่าเวลาที่เราจัดการภาวะดื้ออินซูลินเนี่ยมันจะทำให้กระบวนการผอมของเรามันเกิดขึ้นถูกไหมไขมันที่สะสมมันก็จะเริ่มแบบถูกเอามาใช้เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือว่าพวกเราก็ต้องรู้จักในเรื่องของการทำ ไอ เอฟ นะคะซึ่ง ไอ เอฟ ที่ง่ายที่สุดในเรื่องของการจัดการเกี่ยวกับภาวะดื้อฮอร์โมนอินซูลินนะก็คือ ไอ เอฟ แบบ สี่ สี่ สิบสอง นั่นก็คือการทำ สี่ สี่ สิบสอง เนี่ยก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเริ่มต้นเลยทำยังไงก็ทำ สี่ สี่ สิบสอง นะคะส่วนถ้าเกิดว่าใครที่แบบ สี่ สี่ สิบสอง ก่อนแล้ว แปดทับสิบหก ก่อนแล้วกินวันละมื้อก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะออกกำลังกายก่อนแล้วที่รู้สึกว่าจะไปต่อได้ไหมมันก็อาจจะต้องแบบใช้ผลเลือดเข้าช่วยแต่เบสิกต้องได้เนาะโอเคนะคะพวกเรานะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ